ปลาบึกปลาบึกปลาบึก ปล่อยปล่อยว่าสันเอ้ยอยู่บนนอกอยู่บนนอก เอ้ย เอาลุ่นกันครับลุ่นกันเอาบุญนะครับลากสะดุ้งไปพี่น้องมันมาลากสะดุ้งเลย เฮ้ยอึดอึดอึดอยู่ปะเอา
นั่นแหแหมันไปว่าหันไหม
ปลาที่ ตุ้มมาลวดตุ้มมาลวด ขาดขาดขาดเอาขาดซะเด้อมาดูดิ ถึงปลาบึกกับมวนนี่สิแหละพี่น้องถือของใหญ่นะครับนี่ครับ ขาวนี่ลูบลงเลยเหรอครับนี่นั่นครับเห็นหางบ่พี่น้องเห็นบ่ เอา นี่ครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ใกล้ๆเลยครับนี่ นี่ครับแผงหลังครับแผงเห็นแผงครับหลังเขาวะเขาวะ เอา ปลาบึกใหญ่ครับนี่ เอาเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ครับรุ่น20 โลนะครับ20 โลประมาณนี้นะครับนี่คุ้มสี่ครับนี่คุ้มสี่ <laughs> คุ้มสี่คนเลย ปลาบึกตัวเดียวคุ้มสี่คนครับ คุ้มสี่คนเลยนะครับ พี่น้อง ปลาบึกตัวเดียวผิดกติกาปล่อยลงไหมเห็นปะ เพิ่นว่าห้ามซอยครับ ห้ามซอยกัน